Netflix สร้าง Emotional Connection ยังไง Netflix ค่ะไม่ได้สร้างความบันเทิง แต่สร้างความสัมพันธ์ทางอารมณ์ ที่คนไม่อยากเลิกดูทำไมค่ะเราถึงรู้สึกว่า Netflix เข้าใจเรา ทั้งที่ไม่เคยคุยกันเลย เพราะแบรนด์นี้ไม่ได้ขายหนังค่ะ แต่ขายความรู้สึกที่คนอยากรู้สึก พี่แอนณัฐสมณฑ์เป็น brand strategist ที่มีประสบการณ์สร้างสรรค์และดูแลแบรนด์ชั้นนำมานานกว่า 20 ปี รวมทั้งมีคลาสสอนเรื่องแบรนด์ทั้งแบบส่วนตัวและองค์กร สวัสดีค่ะ นี่คือ 527 Talk ไขปริศนาเรื่องแบรนด์กับพี่แอนณัฐสมณฑ์ค่ะ เรื่องเล่าเรื่องแบรนด์ที่เข้าใจง่ายใช้ได้จริงสำหรับทุกคนที่อยากสร้างแบรนด์ วันนี้พี่แอนค่ะจะพาไปดูว่า Netflix สร้าง Emotional Connection กับคนทั้งโลกได้ยังไง จนแบรนด์นี้ค่ะกลายเป็นมากกว่าแพลตฟอร์มดูหนัง แต่เป็นเพื่อนทางอารมณ์ของคนยุคใหม่ Netflix ไม่ได้ถามว่าจะขายหนังยังไงดีค่ะ แต่เริ่มจากคำถามว่าคนดูรู้สึกยังไงตอนกด play เพราะพวกเขาเข้าใจว่ามนุษย์ไม่ได้ซื้อของค่ะ แต่ซื้อความรู้สึกที่อยากมี Netflix ใช้ข้อมูลพวก Data ต่างๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่เพื่อวิเคราะห์ แต่เพื่อเข้าใจอารมณ์ของผู้ใช้ ทุกคลิก ทุกการดูถูกนำมาสร้างประสบการณ์ส่วนตัวหรือเรียกว่า personalized experience ที่ทำให้คนรู้สึกว่า Netflix รู้จักฉันค่ะ นี่คือการสร้าง emotional branding เรียกว่าอย่างแท้จริง ตามแนวคิดของ Mark Gobe ค่ะ ที่ว่า brand that appeal to emotion build loyalty beyond reason ค่ะ แบรนด์ที่เข้าถึงอารมณ์ค่ะ จะสร้างความภักดีที่เหนือเหตุผล ทุกครั้งที่เราเปิด Netflix ค่ะ แล้วเจอคอนเทนต์ที่ตรงใจเรารู้สึกว่านี่มันใช่ฉันค่ะ และนั่นคือการเชื่อมต่อระดับจิตใจ หรือเรียกว่า psychological connection ค่ะ Netflix ไม่ได้ขายหนังค่ะ แต่ขายความรู้สึกที่คนอยากกลับมาเจอซ้ำแบรนด์นี้ค่ะ สอนเราว่า คนไม่ได้จำว่าคุณขายอะไรค่ะ แต่จำว่าคุณทำให้เขารู้สึกยังไง อยากสร้างแบรนด์ที่คนจำได้เพราะรู้สึกดีทุกครั้งที่เจอ มาเริ่มวันนี้ที่ 527 Talk ค่ะ ด้วยเครื่องมือที่เข้าใจง่ายและใช้ได้จริง ด้วย eBook 7 เคล็ดลับการสร้างแบรนด์ หรือคอร์สออนไลน์ Branding 101 Plus ค่ะ ที่จะพาเจ้าของธุรกิจสร้างแบรนด์พร้อมลงมือทำได้จริง แล้ววันนี้แบรนด์ของคุณเข้าใจคนมากพอหรือยัง เพราะแบรนด์ที่ทรงพลังที่สุดค่ะ ไม่ใช่แบรนด์ที่ขายเก่งค่ะ แต่คือแบรนด์ที่ทำให้คนรู้สึกว่าฉันถูกเข้าใจ คลิกลิงก์ใต้โพสต์หรือทักแชทคำว่าสนใจค่ะ เพื่อรับสิทธิพิเศษทันที
สร้างแบรนด์คือทางรอด นี่คือ eBook 7 เคล็ดลับการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จ ทำได้ด้วยตัวเอง ไม่แพง ไม่เข้าใจถามได้ ทำตามขั้นตอนในหนังสือ เราจะได้แบรนด์ที่เป็นของตัวเองที่พร้อมจะแข่งขันอย่างยั่งยืน พิเศษ คอร์สการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง Branding 101 Plus สูตรสำเร็จในการสร้างแบรนด์และทำ brand book สนใจ inbox ได้เลยนะคะ
ถ้าชอบเรื่องราวแบรนด์ในแง่มุมต่างๆ เหล่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง 527 Talk ของเราค่ะ เพื่อรับเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ที่หลากหลาย และถ้าคุณมีคำถามเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์หรือต้องการให้เราพูดถึงหัวข้อไหนในคลิปถัดไปค่ะ ฝากไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆที่กำลังสร้างธุรกิจหรือแบรนด์ของตัวเองด้วยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ